สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว ยูทูบ ท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ โอ๋ดั้มซิ่งนะ สวัสดียามเย็นทุกท่านนะ นี่ก็ ห้าโมงกว่าแล้วตอนนี้ก็ รถพ่วงครับ รอรถพ่วงนะครับ ตอนนี้อ้อยก็เริ่มซาครับตอนนี้ นะครับ อยู่กับทีมงาน นี่ครับสับอ้อยซิ่งเรา สี่คนนะครับ ตอนนี้รถก็บางๆนะครับ ตอนนี้รถอ้อยนะรู้สึกว่าตอนนี้อ้อยจะสับไม่ทันแล้ว ตัดไม่ทัน นะครับ คันนี้ไม่ต่ำกว่าสี่สิบตันแน่นอนครับ อัดอย่างเดียว ครับผม โอ้ วันนี้เล็กสจ๊วตกับเซตินก็มาเอารถไปแล้วครับวันนี้นะเล็กสจ๊วตก็ขับรถพ่อตากลับบ้านแล้ว นี่ ก็นอนเต็นท์นะพี่น้อง นอนตรงนี้แหละ ก็จะกินข้าวกันนะมันดูรถพ่วงจะเข้ามาหรือเปล่าครับ ถ้าเข้ามาสองทุ่มก็ต้องรอครับดึกแน่นอนคืนนี้ นี่เต็นท์นอนครับ โอ้นี่ลม นี่กับบรรยากาศน่าจะ สบายครับตอนนี้ก็ทำนาปังครับฝั่งโน้น นี่ใกล้สระน้ำด้วย ตกปลากินได้ครับนี่ ครับมีทั้งตะเพียนปลานิล นี่ครับ รถพ่วงยังไม่มาเลย โอ้ อัดอย่างเดียวครับ อัดแบบ เจ้าห้าสิบตันแล้วบ่บาทนี่ นะครับนี่เจ้าพายุก็จอดที่นู่นครับ บรรยากาศตอนนี้ก็นู่นพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้ก่อนนะครับผมนะครับก็ ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมครับ นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปนี้ก่อนนะครับอาจจะเป็นคลิปไม่ยาวนะ นะครับก็ อย่าลืมนะกันนะครับผมสวัสดีครับ